เอาอีกละสรุปเอาพวกหรือไม่ โอ้ยเอามันไหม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 
เอามันไหมมาดู
ดูหน้าก่อนครับ
เออ
น้ำนำอยู่แล้ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอ่ายโอ้ย
นั่นดาวบอกเจ้าที่เจ้าทาง
เออโบเล่นนี่เล่าสมอ
ท่านนายกนั่นแหละไม่ดูแลเลยเจ้าที่เจ้าทางว่ายังไงนี่
ท่านท่านสารวัตรก็ไม่ดูแลนะท่านสารวัตรนี่ยังไงท่านสารวัตรเลย
ภาริตรวานเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเต
โอ้ยบ้านผมด้วยครับบ้านผมด้วยครับ
ฮะ ขอทวยเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในสากลโลกจงมาปกปักรักษา
เพื่อนผมอยู่ไกลด้วยครับ
ฮะ โอ้ไกลวัดบ่
ผมอยู่ไกลวัด
ไปรับเป็นอีกแล้วเขาต้องบีมา
ผมอยู่กินข้าววัดครับ
บรรยากาศทุ่งบูรพา บรรยากาศทุ่งบูรพา
มีแต่สั่งข้าวโพด
เมื่อเดือนที่แล้วก็จะเป็นทุ่งทานตะวัน แต่เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นสภาพแบบนี้นะครับถ้าไม่ปลูกใหม่ ครับบริเวณทุ่งบูรพาสนามกีฬากลางอุบลราชธานี
ก็บอกกันเลยว่าเออ
แต่ก่อนเป็นจุดเช็คอินจุดท่องเที่ยวของอุบลราชธานีแห่งหนึ่งครับ
ถ่ายรูปให้ดูก็ได้ไม่ได้ยากอะไร
มันมีทางลัดเขาจะมาทางลัดนั่นแหละครับ
มึงมีเด้อมึงมีเด้อ
ถูกต้องครับขอให้เขามาตามจุดที่เรามาร์กไว้ เพราะฉะนั้นเรากำหนดเขาไม่ได้
อาเฮานี่ให้บทบาทอาเฮานี่ ให้บทบาทอาเฮานี่นั่งเลยเดี๋ยวจะให้อาตงไประงับเหตุอาเฮาอยู่
มา อาตรง
ตรงไปนั่นเหรอตรงตรงสิไปน้ำเลย
อาตรงยันยันคูณสองอยู่ยันพร้อมบวกได้นี่ตรงก็พร้อมบวกเหมือนกันได้นี่
อ่ะยังยิงยังนะ
ยกสูงแล้วครับจับทีพีเอสนะครับเด้อผมยกสูงแล้ว
ยิงเจ้าเอียงนะ ยิงเจ้าเวยบอยิงเจ้าเวยแล้วก็คุ้ม
หญิงจ้าเวย
แล้วก็คุ้มบัญชีดำอยู่บัญชีมา
เออเออเออวันที่มาวันที่นี้อยู่
เห็นนานแล้วครับ ครับกวนแล้วครับเนี่ยนากวนว่าผมเนี่ย โอ้ยกับเพื่อนผมนั่นแหละครับมาโลดครับ ในหอดไหนเลยเดี๋ยวนี้ คุยครับท่านผู้กำกับผมนะครับท่านเด้อ ครับผมขอบคุณให้ครับ
ครับถ้าดูแลผมไม่ทั่วถึงผมก็สบายใจ
โอ้ย พูดรู้แล้วขาวเลยพูด นั่นคำว่าตามจุดเขาจะแรงก็หันเลยนะ
โอ้ครับขอมาเลย
เห็นบ่
ถูกเลย
มันไปจุดสี่มาบอกหาสิแตกแม่มันยังจุดนี่เขาเนี่ย
ดูแลผมได้มีปัญหาทุกอย่างครับ ผม
คลิปข่อย
ถือสา
ข่อยจะได้
มึงไปจุดหามาบอกแม่งบ่นี่อยู่นี่
ข่อยก็จะได้ปิดคลิปแล้วนี่
โอ้ย
เดี๋ยวจะพี่เหลือเวลาเอางานงานผมก็สี่ห้างานผมสี่ห้าง
เขาบอกเจะของบ้านให้แหลมหันยับหนี
บ้านเจ้าของบ้าน
ให้เขามาตามจุดเลยเขาตรงไหนก็ได้เพราะมันไปหลายๆทางเขายางขามทงมากกันแท้มากกันแล้วแต่เขาที่
เฮาบ่จักได้หรอกแต่ว่าหาจุดเฮาเฮาก็ยังหาจะบ่อยากบ่อยากถือเนาะ
ครับผมผมบอกให้ ไม่ใช่ผมนะเมื่อกี้เนี่ยที่การแสดงครับผมสอบผมสอบการแสดง
นี่เรามึงเข้าถูกต้องเลยนี่ ก็ยังว่าพี่ว่าแปลกใจอยู่ว่าเราคือไปจัด
ลั่นเลยนะ
พิกัดหมองหรือจัดเขาจัดผิด ปกติตรงแบบนี้นี่มันดวก
ตอนตอนที่ยิงพิกัดมาใช่ไหมมัน
อืม
จุดเริ่มต้นมันอยู่จุดนั้นไงต้นบักบกไงนุกกับนุกกับยิ่งพิกัดจากจุดปลายทางมาถึงจุดเริ่มต้นใช่ไหม
อืม อืม เออ แต่แต่ว่าแกบอกพี่หน่อยว่าป้ายชื่อว่าทุ่งบูรพาทานตะวันนี่คือเป๊ะตรงนี้
เออเออเออ เพียงแต่พิกัดมันอาจจะโชว์ขึ้นตรงนั้น
เออเออ
เอาสร้างมันสร้างมันจะไปเบาเริ่ม
เออ
โอ้ยยิงปืนอะไร
เลย
โอ้ย ก็แล้วแต่คือให้เขาหาพวกสามให้เจอคนจำนวนเรียง ใช่ เอาคนหลายๆก็เจอมาคนหลายๆเขาจะไปหาอย่างภูมินี่พวก
ยังบ่มา
มาพอละเว่าหน้าเว่าหลังไปอยู่จุดที่หาผ่ามึงโมโหจุดก็บอกกูเนี่ย หลายมือแล้วนะหลายมือแล้วนะ มันหลายมือแล้วกู
วันนี้ก็สิมือกล้องมาเนี่ยโอ้ยมีแต่แนว
กูเชือกไม้ไผ่มันมึนมันวันหมดเนี่ยหลายมือแล้วนะ กูไม่เคยผูกไม้ไผ่ไอ้เทื่อไหนกูเรียนมากูจบมา กูฝึกกูเห็นมา เอ้าเสียหัว ยายไม่กี่กันเอาเขาฝึกเขาซ้อมจะให้เขาทำดีได้ยังไงเขาทำสูงได้ยังไงเขาว่าเขามาเรียก เนี่ยแล้วไปนาเพชรเขาอยู่บนที่ ตัวครับ เขามาฝึกเพื่อเขาทำตามที่เขาเขาสามารถของเขา
ความลับเผยบ่ได้
แต่ความลับตัวละ
รับก็รับกระดอกกระเดี่ยรับ
โอ้ย คือมันไปได้หลายทางครับเหมือนที่เราจะไปอุบลนี่แหละมาทางยโสก็หอดอุบลมาทางพิบูลก็หอดอุบล ทาง โน่นพูดก็หอดอุบล มาได้ใส่มาได้เรียนก็หอดอุบล
อันนี้คือสนามกีฬากลางทุ่งบูรพา
แค่นี้คือมันมันจะฟรี
มีทุ่งดอกทานตะวัน
นอกจากเรากำหนดเรากำหนด
นี่ครับ
จอดแล้วก็ว่าเออตรงนั้นตรงนี้
เป็นจุดเช็คอิน
พูดยังไงบอกแล้วเดี๋ยวเว้ย ครับผมผมผมไม่เคยทำต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้
สนามทุ่งบูรพา เช็คอิน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ตรงไปก็เป็นสนามสวนสัตว์แหละครับพี่น้อง สวนสัตว์อุบลราชธานี ที่เห็นป่าใหญ่ๆ เป็นสวนสัตว์
ที่มาหล่อถามพ่อว่าจะไปจุดต่อไปเนี่ยไปยังไงสแกนเอาจบแล้วก็หนีที่ล่ะ เพื่อหาทางแล้วบอกนักเลงใส่ ผมบ่ได้ขึ้นนะครับผมลง การดนตรีลงสู่ บอครับบอว่าไงน่ารัก นี่แหละ เดี๋ยวนะน่ารักเออ ผมโหอยู่เอื่อยมากว่าน้องสาวเสียงดังก็ดีหรอก บอครับเขาจะเอาบโดนครับสู้บอกก็ได้ครับเขาจะเอาเลยครับเร็วอยู่ มึงก็อย่าว่าแห้งก็เดี๋ยวเพื่อนมึงอยู่ไก่มึงเห็นไงไรหรอฮะมึง แม่งน่า บตีเลยเสียกำลัง มึงตีเองเลย
มัน
มึงเสียคือแบบนี้ไม่ได้กดที่เกียร์อย่างเดียวเลย
รับ
รับแม่ ผู้กำกับครับ รับแม่ ท่านนายกครับมารับเสบียงครับเออ
มีท่านผู้
มาทำแม่มาทำแม่
โอ้ยไม่ได้พูดสนับสนุน
สปปสปปสป
ถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่
สปปสารพัดมารับมา
ท่านคะมีผู้ แขนนอก
โอ้